สวัสดีค่ะเพื่อนๆก็มีดอกไม้ใบไม้พันหนึ่งนะคะ ที่เป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้เนาะ แอดไวก็ไม่เคยรู้นะคะ ว่าพันธุ์นี้ เพิ่งมีมานานหรือว่าเพิ่งมีหรือว่ามันผิดปกติคะ เพราะใบเขาจะหงิกงอหมดเลยเนาะ ใบเขารูปลักษณะของใบเขาจะหงิกงอเนาะ ดูสิคะเพื่อนๆ เขาเรียกว่าพันธุ์อะไรคะเพื่อนๆรู้ไหม ใบก็จะมีลักษณะหงิก แล้วก็จะมีแพงพวยบ้าน แซมมาด้วยนะคะ แพงพวยบ้านเนาะ ไม่ใช่แพงพวยน้ำ ถ้าแพงพวยน้ำจะลักษณะสีขาวเนาะ ทานได้ แต่แพงพวยน้ำเนี่ย แพงพวยบ้านนี่ก็ส่วนมากก็เป็นไม้ประดับพันหนึ่งเนาะ นี่นะคะ ใบเขาจะผิดปกติไหมคะ จากที่เคยเห็นมาเนี่ยใบเขาจะเป็นใบที่ คล้ายๆกับใบโพเลยเนาะแต่พันธุ์นี้รู้สึกว่าจะใบจะหุ้มนะคะ หุ้ม พันธุ์นี้ไวๆไม่เคยเห็นเนาะ ก็มารู้สึกแปลกใจก็เลย เอาแวะ ถ่ายคลิปหน่อย นะ ก็จะมีสูงนะคะ แต่คือน้ำหนักตัวก็จะทิ้งลงข้างล่างนะคะ ทำให้ไม่โชว์ความโดดเด่นเนาะ เดี๋ยวไวๆลองยกก่อนโอ้โหต้องดัดนะคะ นี่ต้องดัดเนาะ ต้องดัด ต้องมีการดัดแล้วก็น้ำหนักเขาจะทิ้งมา รู้สึกว่าจะชอบแดดหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่าลักษณะมันจะเอียดเอ็นออกมาทางทิศตะวันออกหาแสงตะวันเนาะ แต่อีก ข้างบนนี่ก็จะตั้งต้นลำต้นตั้งนะคะ คือไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าพันธุ์อะไรเนาะ นี่นะคะ ก็สวยงามไปอีกแบบเนาะ เพื่อนๆท่านไหนรู้จักว่าพันธุ์นี้คือพันธุ์อะไร หรือมีพันธุ์เป็นแบบนี้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปให้แอดไวๆรู้ด้วยนะคะ จะได้เรียนรู้ว่า พันธุ์นี้คือ ชื่อว่าอย่างไงเนาะ สวยนะคะ แปลกๆ สวยมาก ที่แรกนึกว่าเขาจะโดนความร้อนเนาะ ไม่ใช่ เพราะเขาเป็นทุกใบเลย นะคะ เพื่อนๆ สวยมากเลยค่ะ สวยไปอีกแบบเนาะ พันไม้อะไรนะ รูปทรงแปลกๆเนาะ สวยงามนะคะ เพื่อนๆ สวยงามมาก ขอบคุณนะคะที่รับชม พันไม้สวย